สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปทุกทุกคนเลยนะครับผม พบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ดคือเก่านะครับผมโอ้เสียงแบบ เสียงก็ยังก้นสิเป็นหวัดนะครับนอนน้อยนอนน้อยครับผม
กินนะลูกใกล้เสร็จ
เวลาประมาณหกโมงแล้วนะครับ ตอนนี้หกโมงเย็นแล้วก็จะทำกับข้าวนะครับ ไม่ได้ทำนะครับ วันนี้ <laughs> มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ พี่ลีน่าเป็นเจ้าของอ่าคอนโดตรงนี้นะครับผมได้ทำกับข้าวเย็นนะครับ ผมมีอาหารหลายอย่างเลยนะครับ ผมมีอะไรกินบ้างนะครับพี่
ขนมจีน
มีขนมจีนนะครับ
เนื้อย่าง
ขนม เนื้อย่างนะครับ
ลูกชิ้นเนื้อ
มีลูกชิ้นเนื้อโอ้โหน่าทานมากเลยอะลูกชิ้นเนื้อแท้นะครับ
ลูกชิ้นเนื้อแท้
อันนี้จิ้มกับน้ำจิ้มก็คือแบบ
น้ำจิ้ม
เป็นแต่แซ่บ
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วนะครับ พี่น้องครับ โอ้โหนะครับพี่น้องเป็นแต่แซ่บนะครับผม
เรียนใกล้เสร็จละ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ คืนนี้เราก็จะพักอยู่ที่นี่นะครับ ตรงนี้ก็คืออยู่แยกลำสาลีนะครับ อยู่
รามคำแหงสิบเจ็ดทับสาม
ย่านแฮปปี้แลนด์นี่แหละครับ ใกล้ๆกันกับแฮปปี้แลนด์นี่เดินเดินเดินไปก็ถึงนะครับแฮปปี้แลนด์คืออะไรก็คือตรงที่ป้าถอนกับป้าจำลองจะมาเดินแบบวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ป้าจำลองก็จะบินมาตั้งแต่เช้ากับป้าถอนนะครับ ก็ขอให้ป้าจำลองกับป้าถอนเดินทางปลอดภัยนะครับนะครับบูมน้อยก็จะไปรออยู่ที่แฮปปี้แลนด์นะครับผมก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม
แลนพลาซ่า
แฮปปี้แลนด์พลาซ่าเนาะนะครับ
ใช่น่าจะประมาณนั้น
ก็รออยู่นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับป้าถอนกับป้าจำลองนะครับ มีอะไรก็ขอให้ผ่านพ้นปัญหา ผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะครับ พี่น้องครับผม <laughs> ขอให้ผ่านพ้นรถทัวร์ <laughs> ไปได้ด้วยดี <laughs> นะครับก็เย็นนี้ก็จะพักอยู่ที่นี่นะครับผมอยู่ที่คอนโดนำโชคคอนโดนะครับ ขอบพระคุณพี่ลีน่านะครับ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณทางลุงพลป้าแตนด้วยนะครับที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันในในชาตินี้ก็ว่าแน่นอนนะครับ คนก็มีหลายคนอยู่บนโลกนี้นะครับ แต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มาเจอกันนะครับบูมน้อยก็จะก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอคนดีๆแบบนี้อีกสักเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ในชาตินี้ก็ขอบพระคุณลุงพลป้าแตนขอบพระคุณทุกคนนะครับ ที่ทำให้เราได้มาเจอกันขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อนะครับผมขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันอยู่งานเดินแบบบูมน้อยก็จะไปถ่ายป้าถอนกับป้าจำลองนะครับ อะไรที่พอช่วยได้บูมก็จะช่วยนะครับป้าถอนป้าจำลองนะครับผมนี่พี่น้องครับ มาไก่พันใดก็ได้กินหน่อไม้พี่น้องเป็นหน่อไม้สดนะครับ แล้วก็นี่
หน่อไม้สดน้ำพริกกะปิ
หน่อไม้สดน้ำพริกกะปินี่มะขามป้อม
น้ำพริกน้ำพริกกะปิโบราณ
น้ำพริกกะปิโบราณ
ไม่มีน้ำ
มะขามป้อม
แห้งๆ
อันนี้จะมีวิตามินซีสูงก็จะชอบเอาไปสกัดกับพวกอาอาหารเสริมนะครับ ก็คือมะขามป้อมในลูกใหญ่มากครับผมพรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปเดินบางกะปิก่อนตอนดึกๆนะครับผมนี่ มะขามป้อมแล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรนะนี่อันมะมะขามใช่ไหม
ตลาดบางกะปิไปตลาด ใช่มะขามคุก
มะขามคุกนะครับผมโอ้โห
มะขามคุกมะขามสามรส
มะขามคุกว่าแม่นมะขามไปกินในคุกเด้อันนี้มะขามมะขามคุกน้ำตาลใช่ไหมครับ
คลุกน้ำตาลคลุกเกลือ
มะขามมะขามคุกน้ำตาลคุกเกลือมันจะเป็นอ่าเปรี้ยวหวานนะพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องที่อยู่ที่พักก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคอยู่พี่น้องครับก็รอป้าถอนกับป้าจำลอง อยู่ที่นี่แหละครับพี่น้องส่วนพี่ชันชัยบางคนสงสัยว่าอ้าวพี่ชันชัยมาแล้วไปไหนคือพี่ชันชัยน้องชายแกมารับไปทำเกี่ยวกับธุรกรรมนะครับต่างๆไปธุระส่วนตัวของแกนั่นแหละพรุ่งนี้พี่ชันชัยไม่ได้มาถ่ายป้าถอนกับป้าจำลองนะครับก็จะมีแต่บูมน้อยแล้วก็จะมีทางฝั่งพี่น้ำฟ้านะครับแล้วก็มีพี่อุ๊บนะครับ แล้วก็ทีมงานพี่น้ำฟ้าด้วยนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อป้าเด้อค่อยไปค่อยมาเด้อครับผมกะยะสเปนเปิดประตูเครื่องบินเด้อครับผม <laughs> กะใส่รองเท้าน้ำ <laughs> ใส่ถุงเท้าใส่เสื้อกันหนาวหนาๆเด้อป้าเด้อครับผมก็ขอให้ป้าเราเดินทางปลอดภัยนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะพี่น้องบูมน้อยก็จะกินข้าวแล้วก็จะนอนไวหน่อยวันนี้จะไม่นอนดึกนะครับ
นี่เดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอันนี้ข้าวเหนียวด้วยนะ
มีข้าวเหนียวด้วยโอ้โหครับผม
ยังไม่ได้เอาขึ้นมา
โอ้โหโอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบูมน้อยได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม